โอ้โห สายแรกวันนี้ มาแล้วคนที่ทำงานอยู่ การโทรคมนาคม
บาเทอร์สวัสดีจ้า บาเทอร์สวัสดีจ้า ปิ้งไก่แต่งตัวน่ารักปะล่ะ หมีน้อยจ้า เผื่อจะเป็นตัวเล็กตัวน้อยของบาเทอร์ได้บ้างจ้าบาเทอร์อยู่ไหนจ้านี่ บาเทอร์จ๋าเอาอีกแล้วนะจ๊ะ อุ้ย บาเทอร์หนูหนูโดนหนูโดนผีหลอกจ้า บาเทอร์อยู่ไหนจ้า บาบาบาเทอร์อยู่ไหนจ้า บาเทอร์จ๋าแป๊บนึงนะหนูหนูขอเคลียร์กันจ้า
ได้จ้า ข้าวรถไฟ กิน
บาเทอร์สวัสดีจ้า บาเทอร์บาเทอร์อยู่ไหนจ้านี่ บาเทอร์อย่างเงียบเลยจ้า
มึงมีอะไร
บาเทอร์บาเทอร์เป็นไรจ้านี่
มึงมีอะไรมึงมีอะไร
ทำไมวันนี้บาเทอร์ดูอารมณ์ดีแปลกๆจ้า
มึงมีอะไร
เอาไม่หนูเอาหนูแค่จะถามบาเทอร์ว่าวันนี้หนูแต่งตัวเป็นไงบ้างน่ารักหรือเปล่าจ้านี่
มึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไร
ทำไมจ้าบาเทอร์
มึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไร
บาเทอร์เป็นอะไรจ้า
ไอ ไอแฟตจีที
<laughs> บาเทอร์บาเทอร์อยู่ไหนนี่
ไอแฟตจีทีเอ้ย กลัว โอ้ย
แล้วบาเทอร์อยู่ไหนจ้านี่
ไอแฟตจีทีมีอะไร
บาเทอร์จ๋าหนูปิ้งไก่เองจ้าบาเทอร์อยู่ไหนจ้านี่
ไอแฟตจีที
บาเทอร์ไม่มาดูของงานร้านกลางกันน่ะลืมลำลืมลำนี่บาเทอร์อยู่ไหนจ้าหนูอยู่แถวร้านกลางนี่บาเทอร์
อยู่ไหนก็ได้ทำไมมีอะไร
ผมไม่มีจ้าบาเทอร์ ถามเฉยๆจ้า แล้วบาเทอร์ทานอะไรยังจ้านี่
เออทำเสียงทำไม อะไร
บาบาเทอร์ทานอะไรยังจ้านี่
กินอะไรก็ได้ กินกับ แม่ครัวคนใหม่ทำไม
เทอร์ บาเทอร์
มึงมีอะไร
ไม่ ไม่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 มีอะไรแม่ครัวคนใหม่ไม่มีนะจ๊ะมีแต่คนคนคนเก่านะแต่แต่ฝีมือใหม่ไม่มีจ้ะไม่มีเพราะว่าหนูดูแล้วว่าคนนี้เหมาะกับบาเทอร์ที่สุดแล้ว
มีมีมีเดี๋ยวเดี๋ยวก็มี เดี๋ยว เดี๋ยวก็เห็นเดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็มีมึงไม่มีสิทธิ์มาตัดสินอยู่แล้ว
ไม่เอาเอาเอาบาเทอร์
เออ
แต่แต่แต่ brother อย่าลืมจ้ะซึ่งหนูหนูบอก brother ไปแล้วว่าซิสเตอร์เขาคือคนที่น่ารัก
อ้าวข้าวหมดแป๊บนึง ให้พี่ไก่มารับดีกว่า
โดเนทให้ สองร้อยสี่สิบเจ็ด
อุ้ยขอบคุณนะครับ
บาท ไก่บดได้ข้าวหรือเปล่า
ฮัลโหลจ้า brother brother จ๋า
ขอบคุณนะครับ
brother อยู่ไหนจ้านี่
มารับกูดิไอ ไอไอควาย
เด็กที่น่ารักที่สุดของ brother ส่งส่งส่ง จี พี เอส มาเลยจ้า
กูไม่ส่ง
อ้าวแล้วหนูจะรู้ได้ไงจ้า brother
มึงเอาถามจริงมึงไม่รู้จริงใช่ปะ
brother ส่งจีมาให้หน่อยจ้า
โอเคโอเคได้ได้ได้
รัก brother จ้า
โดเนทให้หนึ่งร้อยบาท
เอ้ยขอบคุณนะครับ
ทานซาลาเปาไหมคะ เปาหาคนไก่
เปาอะไร อืมอือฮึ เปาหาคนไก่ปะไส้อะไรล่ะครับไส้เปาหาคนไก่ มีด้วยเหรอครับ อืม
จี พี เอส อะจ้า brother
เดี๋ยวกูเดินกลับเองก็ได้เดี๋ยวกูเดินกลับเองก็ได้
brother จ๋า โอ้โห brother จ๋า brother อย่าทำ จ๋าส่งให้หนูหน่อยจ้า นะจ้า brother ส่งให้หน่อยจ้า
ไม่เดี๋ยวว่าแวะหา ให้คนขายข้าวมารับก็ได้สบายสบาย
<laughs>
<laughs> เอ้ยเฮ้ย พูดถึงก็ทักมาเลย เออเนี่ย
จ๋าคนคนขายข้าวที่ไหนจ๊ะใช่ซิสเตอร์หรือเปล่าจ๊ะนี่
ไม่ต้องยุ่งอ่ะทำไมอ่ะจะมี
อ้าว brother จ๋าแล้วหนูถามว่าหนูอ้าว brother จ๋าแต่ brother รู้หรือเปล่าว่ามีหนูที่มันรู้ แล้วหนูก็เห็นว่าซิสเตอร์เขาก็ดีกับ brother
อืม ไม่เกี่ยวอะไร
หนูหนูก็แนะนำ brother ก็เอาอีกแล้ว
ไม่เกี่ยวอะไรนะไม่เกี่ยวอะไรนะ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวจ้ะบาบาบา brother แต่ brother ก็มีความสุขตลอดนี่ที่อยู่กับเขาแล้ว brother อ้าวแล้ว
มึงรู้ได้ไง
brother ก็ไม่เคยบอกหนูเลยนี่ว่ามีคนอื่นนั่นกับว่ารักเดียวใจเดียว
กูบอกว่าอะไรกูบอกว่าอะไรกูไม่ได้คุยแล้วไง
อ้าว
มึงเลิกมโนดิ
อ่าแต่แต่ แต่ให้หนูถามซิสเตอร์ไหม
ไม่ต้องยุ่ง
นั่น brother แล้วหนูถามว่า brother เป็น brother ของหนูหนูถามว่าแล้วทำไมหนูจะยุ่งไม่ได้หนูอ่ะหนูไม่ได้จะยุ่งแต่หนูแค่แบบเอ้ย เผื่อแบบวันไหน brother จะทำตัวเหลวไหลหรือจะดื้อหนูก็คอยเป็นหูเป็นตาให้ซิสเตอร์หนูเนี่ยปิดทองหลังพระ
ไม่ไม่ มึงมึงไม่ต้องยุ่งเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจะเดี๋ยวเดี๋ยวกูจัดการมึงนะ มึงจะยุ่งใช่ไหม
ไม่จ้า
มึงจะเอายังไง
แล้ว brother อยู่ไหนจ๊ะ
ทำไมมีอะไร
นี่เดี๋ยวนี้ไม่ขึ้นเสียงใส่ปิ้งไก่แล้ว
มีอะไร
คุณย่าเคยบอกจากคนเราอ่ะเมื่อรู้สึกรักใครสักคนจริงๆอ่ะ มันจะมีบางอย่างมาเปลี่ยนนิสัยเรา
มึงอย่าปัญญาอ่อนดิ
หนูรอวันนี้มานานละวันนี้ที่รอคอย แล้ว brother อยู่ไหนจ๊ะเนี่ย
มึงอย่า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 แบบอย่ามึงอย่ารั่วได้ปะกูขอร้อง มึงเป็นไรเนี่ยไอ้เหี้ยนี่
<laughs> brother อยู่ไหนจ๊ะ
อยู่ไหนก็ได้ทำไมมีอะไร
เอ้าหนูจะไปรับ brother จ้า
ไม่ต้องเดี๋ยวกูเดินกลับเองอะ
โอ้ brother จ๋าไม่เอาจ้า brother ส่งจีแป๊บเดียวเองจ้า brother
ทำไม่เป็นหรอก
โอ้โห
ข้าวหมดแป๊บนึงเขาโทรมาแล้ว
จ้า โอ้บา
จะสิ้นแล้ว
จะ brother
ข้าวโคตรอร่อยอะข้าวคนแบบคนผัดให้ใหม่ๆโคตรอร่อยอะ
อ่ะ บอกว่าไงจ๊ะ หนูบอก brother ว่าไง ข้าวร้านอื่นไม่ปลอดภัยหนูบอก brother ไม่รู้ตั้งกี่รอบแล้วว่ะ แล้ววันแล้วพอพอวันที่เราเจอปุ๊บ brother ก็เอาแล้ว ทำเริ่มทำตัวแบบดีขึ้นดีขึ้นเหมือนจะมีร้านข้าวเป็นของตัวเองพอเอาอีกแล้วไปกินข้าวร้านอื่นอีกแล้วโอ้โหท้องมันจะอนามัยอะไรขนาดนั้น brother อันเนี้ยปลอดภัยกับ brother ที่สุดแล้ว
อุ้ย
โอ้โห brother จ๋าอันเนี้ยปลอดภัยและดีกับ brother ที่สุดแล้วจ้า เชื่อหนูดิหนูอ่ะไว้ใจได้ที่สุดจริงไหมหนูก็ต้องแนะนำสิ่งดีๆให้ brother อยู่แล้ว เนี่ยแหละจ้ะ brother ห้าดาวที่สุดอร่อยที่สุดถูกใจที่สุดแล้วแล้วโอเคไหมจ้า brother brother ฟังอยู่ไหมจ้านี่ <laughs> ปกติ brother จะด่ากลับมานะ brother เป็นไรหรือเปล่าจ้านี่หนูก็ที่หนูพูดเพราะว่าหนูหนูดีใจจากที่เห็น brother อยู่ในครรลองคองธรรมแล้วทุกวันเนี้ยหนูดีใจ
อืม อุ๊ยใกล้เกินโอ้โอ้ขอบคุณครับ
Oh, oh, oh. Mm-hmm, mm. Yeah, yeah, oh. ไม่ต้องหลอกฉันเธอไม่ต้องหลอกฉันเธอก็แค่บอกกันแล้วก็ทิ้งกันไปเลยฉันเข้าใจชะตาเราถูกกันอาจแค่มาไม่ถูกวัน
<laughs> อะไรอ่ะเขาวิ่งไปไหนอ่ะเขาวิ่งไปไหนอ่ะ
We're too young to love, too young to love. เธอเอาแรงความรักวัยรุ่น ทั้งเธอทั้งฉันมันก็ต่างคนต่าง
อุ้ยตกใจหมดเลย
จะพังก็ปล่อยมันพังเธออย่ายุ่ง ไม่ต้องไปคิดให้วุ่นวายอะไรทำไมใครๆก็บอกฉันสุดในรุ่น ในความเป็นจริงกูอาจจะแค่หมกมุ่น Let's go skirt skirt blue bloom โอ้เธอ
อืม
ฉันมีฝันที่สำคัญกว่า มีเป้าหมายที่ยังรออยู่ และถึงแม้เธอทิ้งฉันไปมันคงไม่เป็นไรเธอไม่ต้องหลอกฉันเธอไม่ต้องหลอกฉันเธอก็แค่บอกกันแล้วก็ทิ้งกันไปเลยฉันเข้าใจชะตาเราถูกกันอาจแค่มาไม่ถูกวัน I think we're too young we're too young to love too young to love We're too young to love too young to love Yeah, we too young to love อย่าทำแบบนี้กับใครเข้าใจไหมถ้าเธอเป็นแบบนี้เดี๋ยวเขาจะหาว่าเธอใจร้ายฉันไม่เป็นไรแล้วฉัน alright
อืม
ถึงเวลาต้องโตสักที ลึกๆแต่ไม่ได้ตั้งใจ
จะเอาค่าข้าวให้ไปไหนอ่ะ
แต่ก็แค่เป็นของเธอไปตามไว้ แต่ฉันอยากให้เธอได้เข้าใจไว้ ฟังไว้เธอ ฉันดูออกรู้สึกเหมือนโดนครูหลอกคำที่เธอบอกแก้ง่ายยิ่งกว่าข้อสอบยิ่งหาคำตอบยิ่งเหมือนไม่มีทางออกไม่เป็นไรหรอกเธอไม่ต้องสนไม่ต้องแคร์อะไร ฉันก็แค่กลับไปอยู่บนถนนและสมองจะ feel too high กลับไปใช้ชีวิตของเราดีกว่าเธอไม่ต้องหลอกฉันเธอไม่ต้องหลอกฉันเธอก็แค่บอกกันเราก็ทิ้งกันไปเลยฉันเข้าใจชะตาเราถูกกันอาจแค่มาไม่ถูกวัน I think we are too young be too young to love too young to love.
อืม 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 เจอแล้ว อยู่นิ่งนั่นแหละ
จะจ่ายเงินอีกแล้ว ไม่เอา
ไปแล้วจ้า ไปดีกว่า เดี๋ยวไม่ได้ตามมา นะ ไปแล้วไปแล้วเหรอ อืม ใครอีก
บราเธอร์หนูหนูหนูถึงแล้วนี่จ้าอยู่ตรงวงเวียนแล้วจ้า
อยู่เพนกวิน
ได้จ้าวิ่งไหนจ้า
เพนกวิน
ได้จ้า
เพนกวิน
บราเธอร์ คิดได้ยังไงจ้าเนี่ย โอ้โหย โอ้โหย นึกว่าตัวเองเป็นเจ้าชายหิมะโอ้โห บราเธอร์ยืนทำไมจ้านี่ เธอจ้าหนูเจ บราเธอร์ โอ้ขอบคุณจ้าบราเธอร์
ยุ่ง
อ้าวแต่บราเธอร์เจตี้มาแล้วจ้า บราเธอร์เจตี้อยู่ไหนจ้าบราเธอร์เจตี้ ได้จ้าได้จ้าหนูกำลังไป เอาเอาเอาบาบราเธอร์จ๋า แป๊บนึงแป๊บนึงจ้าเผื่อกดบราเธอร์จ๋าบราเธอร์เจตี้ด่าปิ้งไก่ว่า เข้าเข้ามาได้ไงไอ้โง่ หนูหนู สวัสดีครับ ผมจะ brother ว่า brother
เฮ้ยดีหมดแล้วอะ
brother จ๋า brother เจตตี้มาแล้วจ้า
มันอยู่ไหนอะ
อยู่อยู่บ้านซีเจจ้ะ brother จ๋านั่นแน่ brother จ๋าหนูขึ้นไม่ได้จ้า อ่า แอบเป็นคู่บวกคู่ลบนะนี่ อันนั้นนั่นแน่เมื่อกี้มีอะไรดึงดูดผลักฉันให้ลงมาอีก brother จ๋าเมื่อกี้หนูจะขึ้นได้อยู่แล้วจ้า brother จ๋าอย่าลืมไปอย่าลืมไปนี่ด้วยจ้ะฝากบอกเจ้าของพอสหรืออะไรด้วย กุญแจถ้าจะทำดีขนาดนี้ แน่นหนายังกว่าโซโลอีกกดตั้งกี่รอบไม่รู้จักพัง
เอ้ยเดี๋ยวมึงรอตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวกูมาหนึ่ง
มันให้จะไปไหนอ่ะ
เราตรงนี้ตรงนี้
จำมาเถอะ
เอาดี
มึงใช้ชีวิตแบบปั๊มยาบ้างเปล่าวะ ไอ้เหี้ยปิ้งไก่ไอ้เหี้ยควายเอ้ยเอดีกูหมดแล้ว กูหมดเอดีกับมึงแล้วเว้ยไอ้เหี้ยปิ้งไก่กูหมดแล้วเว้ย ไอชุบมันเดชุบมันเด อะไรอะ
หมายความว่าไงครับ
บาเทอร์รถจะลบจ้ะ บาเทอร์เปิดเรารถก่อนด้วยนะ
ฮะอะไรนะ
รถรถจะลบจ้ะบาเทอร์รถจะลบแล้วจ้ะ แน่